ลีนาลาว แล้วก็มี งานป้ายงานป้ายที่แบบงานป้ายไทยอ่ะ ที่มันเป็นเซ็ตแล้วแบบหกเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยอะไรประมาณเนี้ยเอออันนั้นจะเยอะ คือสั่งมาแบบมันใช้มันใช้ได้ทีละครั้งแหละแล้วมันก็เราก็ไม่ได้ใช้อีก แล้วก็มีงานพวกทั่วไป ลีนาลาวซื้อมายังไม่ได้ใช้ก็มีนะคะแต่แต่รู้สึกว่า หนูก็อยากปล่อยอ่ะเพราะเพราะเหมือนความอยากตอนนั้นเหมือนอยากใส่แล้วแอนก็ซื้อคือแอนไม่ค่อยได้มีเวลาไปช้อปปิ้งใช่ไหมไม่ค่อยได้มีเวลาไปช้อปปิ้งซึ่งมันก็เลยจะทำให้เวลาแอนไปซื้อแอนจะซื้อมาหลายชุด ซื้อมาหลายชุดเผื่อเผื่อเผื่อคือบางทีเวลาเราไปธุระหรือเอาวันนี้เราได้ไปนู่นไปนี่คือปุ๊บปั๊บมันจะปุ๊บปั๊บตลอดมันเลยทำให้เราต้องเลือกคือเราต้องมีสต็อกของไว้อะ เหมือนแอนเก็บเสื้อผ้าทีแอนต้องเก็บทีละอาทิตย์ เพื่อที่จะไปงานต่ออะไรเงี้ย แต่ทีนี้มันพอพอพอเราไม่มีไม่มีเสื้อผ้าสต็อกไว้อย่างเงี้ย มันก็จะแบบแย่มันก็จะลำบากหน่อยนี่ ทีนี้มันก็เลยทำให้แอนต้องซื้อมาหลายๆชุดพอซื้อมาแล้วพอมันหมดคอลเลกชันนั้นไปแล้วอ่ะหมดหมดหมด เขาเรียกว่าอะไรใส่ได้ประมาณสัวซื้อมาหาชุดตั้งเสียใส่ได้ประมาณสองชุดอีกสามชุดคือบ่ได้ใส่ละ อืม หนูก็เลยว่าแบบเออ ไม่รู้ว่าเราจะแคปรูปไปทางไหนดีมันต้องเป็นไลน์แอด เอ้ยหรือไม่ก็ต้องโพสต์ โพสต์ใน ในเพจอรดีช็อป จะเป็นเสื้อกล้ามชะนีใส่เสื้อกล้ามเป็นผู้หญิงอรดีช็อปนะคะ เดี๋ยวไปไลฟ์ในนั้นก็ได้ แต่ก็บอกมีคนแพ็คให้อะ ไซส์ไหนส่วนมากก็จะเป็น เอส เอ็ม ค่ะ แต่บางตัวก็เป็นไซส์ L บางคือถ้าหนูขายออกอะอย่าว่ากันนะบางบางทีก็จะมีคนซื้อมาฝากใช่ไหมหนึ่งซื้อมาฝากมันใช้ไม่ได้เก็บไว้ก็คือไม่ได้อยู่ดีค่ะ ขายขายดีกว่า ใส่รหัสแล้วโพสต์ลงเลยเนาะ